เอ่อแกงป่าเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยก็ตักแกงป่ามา แล้วเดี๋ยวก็ราดขนมจีนค่ะ เป็นอาหารมื้อกลางวันนะคะ แกงป่าอันนี้ป้าน้องตำน้ำพริกเองนะคะ น้ำพริกของคุณแม่นางวรรณกุลทนบุตรค่ะ จะเข้มข้นมากป้าน้องจะแกงป่าหมูนะคะ
นี้นะคะ
ไม่ได้กินมานานละ จะกินกับขนมจีนค่ะ ก็ใช้น้ำพริกของคุณแม่นะคะ คือพริกแกงป่านางวรรณกุลทนบุตรนะคะป้าน้องทำแล้วเนี่ยค่ะ ก็ผัด แล้วตบถุงให้มันแบนๆ เอ่อ ผัดให้มันหอมนะคะ แล้วพอมันเย็นแล้วก็ใส่ถุงตบให้แบนๆ พอแกงมื้อหนึ่งหรือ หรือก็มากบ้างน้อยบ้าง พอบางแกงบางอย่างเราก็ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เนี่ยก็เหลืออยู่อีกครึ่งถุงนะคะ เดี๋ยวก็ต้องตำใหม่แล้วค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ป้าน้องก็เนี่ยเขาล้างหมู ล้างกระดูกหมูเสร็จ เดี๋ยวป้าน้องก็จะเอาน้ำพริกแกงนี่ค่ะ ลงใส่คลุกนะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งมันเข้าไปหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อให้หมูนิ่ม อุ้ยตายหกหมดนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึง แต่อย่าลืมนะคะ ในแกงเนี่ยเราใส่น้ำปลาไปบ้างแล้ว ฉะนั้นเนี่ย ค่อยๆเติมนะคะ เนี่ยอย่างละครึ่งช้อน ซอสปรุงรสก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็หมักไว้ค่ะ นะคะ ก็หมักไว้ เขาจะได้เข้าไปในเนื้อ แกงจะได้อร่อยน้องก็เอาน้ำพริกแกงใส่ลงคลุกจนเข้ากันนะคะ
ป้าค่ะ
แล้วป้าน้องก็เอาน้ำเปล่าเติมไปหน่อย แล้วก็คลุกต่อค่ะ นี่ป้าน้องไปเอาไอ้หูหมูมาเติมค่ะ กลัวมันจะน้อย จะได้กินสักสองมื้อสามมื้อ ป้าน้องทำทีคนว่าเยอะ เพราะป้าน้องจะเก็บไว้กินบางมื้อไม่อยากทำนะคะ ก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้สักถุงหนึ่งหรือสองถุง เนี่ยค่ะ ก็จะคลุกจนน้ำเนี่ยเขาหายไปนะคะ มันจะทำให้หมูนิ่มค่ะแล้วหั่นนะคะ เราเอาเกลือใส่หยิบมือหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ไอ้มะเขือดำนะคะ มะเขือจะได้ไม่ดำ แล้วก็เวลานั่นเขาจะทำให้เขียว มะเขือมีผิวสีเขียวขึ้นค่ะ เอาเอาเห็นไหมคะ เอ้ ยางมันออกมาก็ทำให้น้ำดำนะคะ ไม่งั้นเราใส่ แกงไปมันจะดำค่ะ ก็แช่ไว้สักพัก หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือป้าน้องก็เอา เอ้ แกงหมัก เอ้น้ำพริกแกงหมักหมูไว้ค่ะ ป้าน้องข้าวจนน้ำแห้งแล้วนะคะป้าน้องเสียดาย น้ำพริกค่ะมันติดถุงมือ ก็เลยเอาล้างน้ำใส่ไปค่ะ นี่ค่ะ ก็ หมักทิ้งไว้สัก สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีให้ เอ่อเครื่องเข้าเนื้อค่ะ นะคะ แล้วเราก็เตรียมเนี่ย กระชายหั่นฝอย แล้วพริกอ่อน ใบมะกรูดป้าน้องใช้ใบกะเพราด้วยนะคะ ใบโหระพาด้วยค่ะ พริกนี่ใช้สามสีเลยค่ะ น้ำพริกแกงนะคะ โขลกเสร็จเนี่ยเราไม่ได้ผัดไว้เราต้องเอามาผัดไฟปานกลาง แล้วก็อ่อนนะคะ ผัดจนหอม แต่อันนี้ป้าน้อง เอ่อผัด เก็บไว้ ป้าน้องตำตำโคกหนึ่งก็จะใช้ได้สามครั้งค่ะสำหรับหมู หรือเนื้อ หรือไก่อะไรก็ตามแต่ค่ะหนึ่งกิโล นะคะ หนึ่งกิโลเนี่ยก็จะใช้ได้สามครั้ง สำหรับห่อหนึ่งก็เท่ากับหมูหนึ่งกิโลหรือไก่หนึ่งกิโล เนื้อหนึ่งกิโลค่ะ หรือจะเป็นปลาก็ได้หนึ่งกิโลนะคะ อันนี้ป้าน้อง ผัดไว้เสร็จแล้วป้าน้องก็เอามาคลุก กับหมู นะคะ แล้วก็ ข้าวๆให้ให้เข้าน้ำพริกแกง แล้วพอเขาเข้ากันดีแล้วป้าน้องก็จะใส่น้ำ น้ำเปล่าเนี่ยค่ะ ไปประมาณครึ่งถ้วย แล้วก็ข้าวจนน้ำแห้งไปเลยค่ะ อันนี้ป้าน้องถุงมือมันเลอะน้ำพริกแกงป้าน้องก็เลยเอามา ล้างใส่ในนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ตั้งไฟอ่อนๆค่ะ เพื่อที่จะ ต้มให้เขาเปื่อยค่ะปรุงแล้วนะคะ เอ รสอาหารมันมาช้าค่ะ ฉะนั้นป้าน้องก็ใช้ช้อนสเตนเลสใส่ไปหนึ่งคัน เพื่อช่วยให้เขากระจายความร้อนแล้วก็เปื่อยเร็วขึ้นค่ะ ไฟปานกลางนะคะ อ่อนไปประมาณสัก ใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ เราจะกินกับขนมจีนค่ะ เราจะกินกับขนมจีนค่ะ ใส่น้ำเยอะๆหน่อยนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบห้านาที ครึ่งชั่วโมงหรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ เขาจะได้เปื่อยค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องเติมอะไรนะคะ เอ่อ เมื่อกี้ป้าน้องใส่เกลือไปอีกหยิบมือหนึ่ง อย่างอื่นยังไม่เติมนะคะ ให้เขาเปื่อยก่อนแล้วค่อยเติมค่ะ การที่เราจะทำเคี่ยวเนื้อหรืออะไรเนี่ย เราต้อง อย่าให้เขามีรสเค็ม รสจัด ต้องค่อยๆเติมทีละนิดนะคะ เนื้อเขาจะได้นุ่มค่ะ ไม่งั้นเนื้อเขาจะกระด้างค่ะ จะเห็นว่าเวลาป้าน้องทำอาหารเนี่ยป้าน้องจะค่อยๆเติมน้ำปลาซีอิ๊ว อะไรเนี่ยลงไปทีละนิดนะคะ ไม่ใส่หัวภาพนะคะ ฉะนั้นเนื้อเขาจะออกมาเนี่ยกลมกล่อมแล้วก็นุ่มนวลค่ะ ไม่กระด้าง ก็เหมือนเราต้มถั่วเขียวค่ะ ใส่น้ำตาลไปเลยก็ไม่สุกก็กลายเป็นถั่วเขียวกรอบค่ะ เอ่อ ก่อนที่จะลงมือทำอาหารเนี่ย ป้า ป้าน้องจะต้องเตรียมอาหารให้พร้อมก่อนค่ะ เครื่อง เครื่องปรุงนะคะ เครื่องประกอบเนี่ย เพื่อที่จะได้ไม่เปลืองแก๊สนะคะ แล้วก็ไม่หลงลืมนะคะ เนี่ยมะเขือ ก็หั่นแช่น้ำเกลือไว้นะคะ ป้าน้องจะเตรียมพร้อมค่ะ เพราะตอนเรียนอาจารย์ ถ้าเผื่อไม่ทำอย่างนี้อาจารย์ตัดคะแนนค่ะ เครื่องพร้อมอะไรพร้อมแล้วเราค่อยจุดแก๊สนะคะ จะได้ไม่เปลืองแก๊สนะคะ ใช้ระยะเวลาเคี่ยวไป เนี่ย ประ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เราอย่า อย่าเพิ่งเติมน้ำปลาอะไรนะคะ เพราะว่ามันจะมีในน้ำพริก แล้วก็เนื้อหมูที่เราคลุกไว้อะค่ะ ค่อยๆเติมทีละนิด พอมันเปื่อยแล้วก็ชิมดูก็เติมไปนิดนึง แล้วก็เคี่ยวต่อไปค่ะ เอ่อ จนมันเปื่อยแน่นอนแล้วก็ค่อยๆเติม พอใส่ผักใส่อะไรไป ก็ค่อยเติมอีกทีนะคะ แต่อย่าให้มันเค็มจัดนะคะ เพราะพอเวลามันเย็นแล้วเนี่ย มันจะเค็มขึ้นนิดนึงค่ะ มันจะแก้ยากนะคะ เอ่อ เราให้มันเค็ม คิดว่า เอ่อ พอดี แล้ว พอไปเติมกินกับข้าวหรือขนมจีนมันไม่เค็มเท่าที่ต้องการก็เติมได้ใหม่ค่ะนะคะ มันเค็มแล้วมันแก้ยากเคล็ดลับนะคะ
อันนี้คือ
ที่การที่ค่อยๆเติมน้ำปลาหรือซีอิ๊วหรือเกลือเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เนื้อเนี่ยนุ่ม นะคะ ไม่แข็งกระด้างนะคะแล้วนะคะ
เปื่อย
ก็แหวก เอามะเขือลงใส่ค่ะ แล้วเอาเนื้อเนี่ยปิดไว้ นะคะ กดมะเขือลงไปข้างใต้ เอาเนื้อปิดไว้ ต้มไปจนมะเขือ สุกนะคะ แต่อย่าให้สุกมากนะคะ
เก็บ
ไว้ เออกินมื้ออื่นเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งใส่ผักไปค่ะ เก็บผักไว้เติม ผักไปเนี่ย ผักเขาจะเละ แล้วคุณค่าทางด้านอาหารเนี่ย ก็จะ สูญสลายไปค่ะ ก็จะเหลือแต่กากให้เรากิน แล้วไม่อร่อยค่ะ เหมือนยาต้มใส่พริกนะคะ
สุกก็
พอพริกสุกเดี๋ยวก็ดับไฟ แล้วก็เอา ใบโหระพากะเพราใส่ แล้วนะคะ ดับไฟนะคะ ก็เอาใบ โหระพา กับใบกะเพรา ใส่ค่ะ ดับไฟก่อนนะคะ ไม่งั้นกลิ่นเขาจะจางลงนะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะใส่แต่พอกินที่เหลือ เก็บไว้ค่ะ เราจะกินเย็นเราเติมก็ได้ค่ะ เราเสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดอย่าใส่ก่อนนะคะ น้ำมันจาก ใบมะกรูดมันออกมา มันจะทำให้มีรสขมค่ะ เนี่ยเราดับไฟแล้วนะคะ ไม่ดับกลิ่นเขาก็จะจางค่ะ กินใบมะกรูดกินใบกะเพรา พวกนี้ต้องดับไฟก่อน แค่นี้ก็ตักใส่จานกินได้แล้วค่ะป้าน้องอยากกินแกงป่าค่ะ
วันนี้
ป้าน้องก็ใช้โครงหมูอ่อน สันคอหมู เพราะเนื้อหมูธรรมดาก็ไม่มีค่ะ รถเขามาขายหน้าบ้าน แล้วก็ใช้ เอ่อหูหมูด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มาแกง กินกับขนมจีนค่ะ มากินกันด้วยนะคะ สนใจเคล็ดลับและวิธีทำ เห็น สนใจเคล็ดลับและวิธีทำตามเข้าไปในครอบจักรวาลโดยป้าน้องนะคะ คุณจะรู้เคล็ดลับและวิธีทำต่างๆมากมายนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ